Good morning สวัสดีกับ Lord of the ควายวันนี้นะจ๊ะ นี่อยากจะให้ดู ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เราหว่านๆเอาไว้ มันเริ่มงอกออกมาแล้วนะ เนี่ย ทั้งแนวเนี่ย นี่คือหญ้าหวานอิสราเอล พอไกลๆมันเริ่มมองไม่เห็นละ ช่างมัน ดูใกล้ๆแล้วกัน เนี่ย สองสามต้นเป็นแนวไปเนี่ย ฮะ มันขึ้นเร็วกว่าที่คิดนะ ขึ้นเร็วกว่าที่คิด เพราะตอนแรก เท่าที่รู้คือเพาะเม็ด ยี่สิบเอ็ด วัน จะเริ่มเห็นต้น แต่ตอนนี้คือเอาจริงเอาลงไปแค่อาทิตย์หนึ่งไม่เกินสิบวันเนี่ย เฮ้ย เห็นเงินแล้วนะ เห็นเงินแล้ว ขายได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่กูว่ามันคือ potential มันมีไง หญ้าพวกเนี้ย มันหญ้าเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว แล้วถ้าเราทำได้ในปริมาณที่มากพอนะ เราก็น่าจะพอเรียกว่า เอาไปนำเสนอขายได้ แต่คือไอ้เหี้ยปากช่องแม่งเมืองแบบ ปศุสัตว์อยู่แล้วอะ เมืองท่องเที่ยว เมืองปศุสัตว์ เมืองเกษตรกรรม เมืองอุตสาหกรรม ไอ้เหี้ย all in one in ปากช่อง โอเค แต่มันก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่าไอ้ที่เขามีเลี้ยงๆกันอยู่แล้ว คือเขาก็มี เรียกว่าซัพพลายเออร์เดิมๆอยู่แล้ว เราก็เป็นผู้เล่นรายใหม่ลงไปเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ไม่งั้นที่ผืนนี้ก็จะถูกทิ้งไว้ ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา อืม แล้วก็มาทำให้มันเกิดประโยชน์ซะ เดี๋ยววันนี้จะทำการไถฝั่งนู้น ก็ ไม่มีอะไรมาก ไถอีกสักล็อกหนึ่งอะไรเงี้ย เตรียม เดี๋ยว วันนี้ไถ พรุ่งนี้เดินน้ำ มา แล้วก็ภายใน วันนี้วันอะไรวะเนี่ย วันนี้วันจันทร์ ก็แปลว่าภายในอาทิตย์นี้คือลงหญ้า ส่วนที่เหลือในซอง ได้เลย ข้อดีของการหยอดหลุมละ สองสาม เม็ด สี่เม็ด ไม่เกินนี้หลุมหนึ่ง ข้อดีของมันก็คือ คุณ คุณไม่เปลืองเม็ดพันธุ์ หลุมไหนที่มันไม่เม็ดมันไม่เกิดก็ช่างหัวมันเนาะ แต่ว่าหลุมไหนที่มันเกิดก็คือก็เป็นหลุมๆ เป็นแถวๆแนวๆ แต่ถ้าแบบหว่านหว่านก็ได้ หว่านมันจะเปลืองเมล็ดมาก เมล็ดเรามีจำกัด เพราะอันนี้เราไม่ได้ซื้อมา <laughs> เราได้ฟรีมา <laughs> ก็จะไปเสียตังค์ทำไม กูได้ฟรีมาอยู่แล้ว ถูกไหม เออ แต่เราก็ต้องบริหารจัดการให้ เรียกว่าอะไรวะ ให้มันเหมาะกับ เหมาะกับ วัตถุดิบที่เรามี เหมาะกับ เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีเนาะ พื้นที่ที่เรามีด้วย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปไถก่อน นี่ เวิ้งตรงนี้ที่เราจะไถ ลงมา จะไถลงมาให้ถึงนี่เลย แล้วก็ขึ้นไป อันนี้ก็ไถ เสร็จแล้วนะ ไม่เสร็จหรอกแต่คือ เรียกว่าอะไรวะ อ่า สปริงเกอร์หนึ่งหัวจะได้พื้นที่ปริมาณ ปริมาณพื้นที่ประมาณตีว่าแค่นี้นี่แหละ แล้วก็ไถไว้แค่นี้ นี่เห็นรอยไถอยู่นี่ นี่ นี่ขึ้นมานี่ ก็ ตีซะว่าตรงนี้ กะเอาด้วยสายตานี่คือประมาณหนึ่งงาน นะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะปลูก อ่า ไม่แน่ใจว่า สักหญ้าแหละ ไม่ ไม่เนเปียก็หญ้าหวาน เดี๋ยวดูก่อนว่า หญ้าเนเปียที่บ่มเอาไว้รากเริ่มงอกหรือยัง ถ้ารากเริ่มงอกแล้วอาจจะเอาลงแปลงนี้เลย ส่วนเม็ดหญ้าหวาน เราก็ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปหย่อนตรงอื่น ตรงที่แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ค่อยเอาหญ้าหวานไปลง หรืออาจจะตรงลองปลูกไอ้ตรงที่เป็นหินเยอะๆตรงนั้นก็ได้ เวิ้งนั้นนะ มันอาจจะขึ้นได้เพราะปลูกจากเมล็ดไง รากมันก็ชอนชัยลงไปตรงซอกหินเอาเอง คือกูก็ไม่ใช่ เอ็กซ์เพิร์ท เรื่องพวกนี้นะ ไม่เคยทำเลย เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> มั่วเลยแล้วกัน <laughs> ใช้คำว่ามั่วเลย แต่มั่วอย่างคาดเดามาแล้ว กะเอาแล้ว เดาเอาแล้ว <sighs> อ่า คนอื่นจะทำได้ไร่หนึ่งห้าตันสิบตัน กูอาจจะไม่ถึง แต่ ที่กูก็ฟรี เม็ดยากูก็ได้มาฟรี จะเอาอะไรอีกล่ะ ถูกปะ เออ ที่เหลือคือ เราก็แค่ ต้องบริหารจัดการให้มันขายออกไปได้ มีของมีคุณภาพ อ่า ยังไม่ต้องเน้นปริมาณหรอก เน้นคุณภาพ หญ้าสวย หญ้า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่หญ้าสวยดิ เขาเรียกว่า หญ้าให้หญ้ามันโตก่อน โตอย่างแบบ ไม่มีสารเคมีเลยนะ อันนี้จะไม่ใช้ ไม่ซื้อปุ๋ย เขาเรียกว่าอะไร ยูเรียหาอะไรที่หญ้ามันชอบอะ เรา เราไม่เอาเลยนะ มีขี้ควายอยู่ ถ้าขี้ควายไม่พอเดี๋ยวซื้อควายมาเพิ่ม มันจะได้ผลิตขี้ควายออกมาเยอะๆให้พอที่เราใช้ ไม่พอก็ซื้อเพิ่ม บ้านเพื่อนทำฟาร์ม วัวอยู่ โอ้ ได้เรื่อยๆแหละ ถ้าจะเอาอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปปิดสปริงเกอร์ก่อน เปิดทิ้งไว้ตั้งแต่ตอน จะไปไถฝั่งนู้นละ แฉะไปแล้ว นี่ สปริงเกอร์ หาเดินมาปิดกัน ปิดแม่งกัน ปิดแล้วจ้า แฉะเลยนะจ๊ะ ดูซิหญ้าเริ่มงอกอย่างฝั่งนี้ เหมือนกันเริ่มมีอยู่นะ เอ้ย มีเว้ย มี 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 เดี๋ยวให้ดู นี่เขียวๆนี่ กลางจอนี่ ก็เถิบไปมันก็มีอีกเรื่อยๆเนาะ มองหาดูเอาแล้วกันพี่น้อง โอเค นั่นลุงเนตร ลุงเนตรปลูกมะเขือ มะเขือม่วงฝรั่งให้อยู่ ที่เป็นลูกกลมๆใหญ่ๆอ่ะ แล้วเป็นสีม่วงอ่ะ พอดีที่ร้านใช้อยู่ ตอนนี้ซื้อเขา ตอนนี้ซื้อเขาใช้อยู่ แต่เดี๋ยวมาปลูกเอง อีกสามเดือนจากนี้เราจะมีใช้ตลอด ตะไคร้ก็มี กะเพรา พริก ครบ โหระพา ทำไปทำมาแม่ง <laughs> ชักเยอะ ชักเยอะ ชักปลูกเยอะแล้วกู ยังดีแหละที่มีลูกน้องที่แบบเออสนุกกับสิ่งนี้ที่เราทำ เขาก็ยินดีที่จะมาทำให้ คือไม่ได้ทำให้ฟรีนะไอ้สัตว์กูจ้าง แต่คือเขาสนุกกับมันด้วย โห รู้งี้ไม่น่าเอาบักเอกมาใช้เลยที่เอาคนนี้มาใช้แต่แรกก็ดี บักเอกนี่มีเรื่องให้กูด่าได้ตลอดแหละ แม่งเฮงซวย เหี้ยคนเฮงซวยจริงๆ อ่ะ วันนี้ ก็ จบการรายงานในแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับ Lord of the ควาย เอ้ย เดี๋ยว ก่อนจบเราไปดูควายหน่อยดีกว่า ไม่เจอควายนานแล้วนี่ทาดา คอควายหกตัว ก็ ยังอยู่ดีกันอยู่ นี่เพิ่งแช่ปากมาแน่ๆ ตัวแดงมากันเลย โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้ากับ Lord of the ควายจ้า